สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่หกมกราคม หกสิบแปดครับพี่น้องเนาะ มานำเสนอแนวทาง ตำลาวสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ เป็นแนวทางตัวเลขของพ่อชนินเด้อครับพี่น้องตำลาวพ่อชนินครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวกับพ่อ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อชนินเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยครับผมครับคลิปหน้าเดี๋ยว จะมานำเสนอแนวทางตำลาวร่วมเซียนเด้อครับพี่น้อง หาตำลาวร่วมเซียนครับพี่น้องเนาะหลายๆเซียนเดี๋ยวจะมานำเสนอ สู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ คลิปนี้ไปรับชมรับฟังกับพ่อชนินกันเลยครับ พ่อครับนำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ ตำลาวต่อครับพ่อ
ครับ งวดที่แล้วนี้
ก็
งวดที่แล้วนี้ตัวเด่น ตัวเด่นหลุด
ครับผม
ครับมันไปอยู่ที่ตัวประกบหมดนะครับ
อยู่กับตัวประกบหมดเลยนะพ่อ
ครับอยู่ทั้งสามตัวเลยนะครับ
ครับ เลขออกตัวเดิมอีกโอ้
ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันจะเป็นตัวเดิม
<laughs> ก็ เกินไปนะพ่อเนาะ <laughs> สองหกห้าสองห้าหก
ครับใช่ครับ
แถมเบิ้ลอีกโอ้โห
ครับ
ไม่ไหวนะ
ก็ยังเสียดายอยู่ครับไปเน้นที่ห้าเก้านะครับไอ้เก้ามันกลับหัวนะครับ
ครับ ครับผม
มันกลายเป็นห้าหก
ครับ
ครับก็น่าเสียดายนะครับ
งวดนี้
แล้ว
บนอย่างเดียวเลยพ่อ
ครับบนอย่างเดียวครับ
ครับ
ไม่ไม่ได้ส่งไปให้นะครับเพราะว่าผมจะให้สิบบนหน่วยบนไว้ ที่นี่เลยนะครับ
อ๋อให้เป็นชุดเต็มสิบบนหน่วยบน
ครับใช่ครับ
ให้ไปประกบเอานะพ่อ
แล้วก็ ครับแล้วก็มีแต้มมีแต้มตัดนะครับ
ครับผม
ครับงวดงวดนี้งวดนี้ผมจะจะใช้วิธีใหม่คือผมจะดึงออกจากไอ้ ไอ้สิบบนหน่วยบนนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วแล้วผมก็จะมาตัดด้วยแต้มพอตัดด้วยแต้มแล้วผมจะใช้ เอ่อเลขเด่นเลขเด่นตัดอีกรอบหนึ่ง มันจะเหลืออยู่มันจะเหลืออยู่ห้าชุดนะครับ
ครับผม
ครับมันจะเหลืออยู่ห้าชุด แล้วก็ ตัดด้วยเก้าศูนย์หนึ่งไอเด่นที่จะจะให้นะครับ
ครับ
มันแล้วผมจะเน้นให้ชุดหนึ่งนะครับ
โอเคเลยพ่อ
ครับเด่น
ลองเบิ่งพี่น้อง
ครับเด่นวันนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ
เก้าศูนย์หนึ่ง
ครับตัวประกบก็สี่ห้าเจ็ดแปด
สี่ห้าเจ็ดแปด
ครับ จับคู่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่
สี่เก้าหกเก้า
สี่เก้าหกเก้า
แล้วก็สี่หนึ่งครับ
แล้วก็สี่หนึ่ง
ครับนี่ดึงออกมาจาก สิบบนหน่วยบนนะครับ
ครับผม
ครับตรงๆนะครับ แล้วทีเนี้ยผมจะเน้นไปที่ สี่เก้านะครับ
สี่เก้า
ครับเดี๋ยวผมให้สามตัวสามชุดนะครับ
ครับผม
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้า
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า
ศูนย์สี่เก้าครับ
ศูนย์สี่เก้า
ครับทีนี้ก็ สิบบน
สิบบน
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
สามสี่หกครับ
สามสี่หก
ครับ หน่วยบน
ครับผมหน่วยบน
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
ศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์หนึ่งสี่
ครับ แล้วเดี๋ยวผมขอลงแต้มด้วยนะครับ
ครับผม ครับพ่อ
ครับ เพื่อที่ เอฟ ซี เขาจะได้เอาไปตัดนะครับตัดชุดเต็มนะครับ
ครับ
ครับมันมันมันจะมีแต้มกับไอ้เลขเด่นที่ไว้ตัดนะครับ ส่วนแต้มก็ แปดเก้าศูนย์
แต้มสองตัวใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับแต้มสองตัวนะครับ
แปดเก้าศูนย์
หนึ่งสามห้าครับ
หนึ่งสามห้า ครับ
ครับส่วนเลขเลขที่เอาไปตัดนะครับสี่ห้าหกเจ็ด
ตัวนี้เด่นใช่ไหมครับนี่
ครับใช่ครับ
สี่ห้าหกเจ็ด
ครับใช่ครับวิธีการของผมวิธีการของผมก็คือ
เลข
อ่าผมจะ จับชุดเต็มมาแล้วก็ใช้ใช้แต้มตัดพอใช้แต้มตัดปั๊บผมจะตัดด้วยสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ
ครับ
พอพอตัดสี่ห้าหกเจ็ดปั๊บผมจะตัดด้วยเก้าศูนย์หนึ่งที่เป็นตัวเด่นที่ที่ให้นะครับ
ครับผม
ครับมันก็จะเหลืออยู่ห้าชุดนะครับ
อืม
ครับ
นี่แหละครับผม สี่เก้าเม็ดเดียว สี่เก้าเม็ดเดียวครับผม มากกับเฮ่เต็มเต็ม ครับ สำหรับแต้ม ตอนนี้ก็ใช้มาประจำใช่ไหมพ่อแค่ไม่ได้แมวลงเฉยครับผม
ใช่ครับใช่ครับ ครับใช่ครับผมก็จะใช้แต้มนี่แหละครับ
ครับ
ไอ้ที่ว่าเคยเคยลงไว้นะครับ
ครับผม
ครับแต้มเคยที่ว่าเคยลงไว้แล้วตอนหลังไม่ได้ลงนะครับ
ครับผม
เพราะว่าที่ที่ไม่ได้ลงเพราะว่ามันมีเลขล่างมีอะไรแล้วมันเยอะนะครับ
ครับ
เอ่อทีนี้ก็เลขล่างก็ไม่ได้ให้มันก็ มันมันก็สามารถลงได้นะครับเพราะว่าดูแล้วมัน มันไม่เยอะเกินไปนะครับ
ครับผม
ครับ
เอาลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะบนอย่างเดียวตรงๆครับผม พ่อชนิน ครับตอนนี้อยู่ที่ทำงานบ่พ่อ
ครับใช่ครับอยู่ที่ทำงานครับ
ครับ
ที่โน่นหนาวไหมครับก้าวมาเชียร์
ยังยังหนาวอยู่นะพ่อแต่มันออกเย็นๆอยู่
นะครับ ครับที่นี่ก็
เหมือนเดิม
เป็นเย็น
<laughs> ครับผม
เย็นเย็นนะครับที่นี่นะครับ
ครับ
แสดงว่าก็
ทั่วถึงกัน
เย็นไปทั่วนะครับ
ครับ
ครับ
เอาก้าวมาเชียร์ก็จะรบกวนพ่อเท่านี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อชนินครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ตำลาวพ่อชนินหกมกราคมหกสิบแปดครับพี่น้องเนาะ เด่นบนเก้าศูนย์หนึ่งครับผมตัวประกบ สี่ห้าเจ็ดแปดครับ สองตัวบนก็จะมีหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดครับผมหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่สี่เก้าหกเก้าและสี่หนึ่ง พอเน้นเม็ดเดียวสี่เก่าเด้อครับผมครับ สามตัวบนมีห้าสี่เก้าแปดสี่เก้าแล้วก็ศูนย์ สี่เก้าครับผมครับ สิบบนศูนย์หนึ่งสองสามสี่หก สิบบนครับพี่น้องเนาะศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกเพิ่นเฮา อาเลข ชุดเต็มให้เด้อครับผมให้พี่น้องไปพิจารณาเอา หน่วยบนเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสี่ครับ แล้วก็ ประกบแล้วเอาแต้มตัดก็ได้ครับพี่น้องเนาะแต้มแต้มบนเพิ่นจะมีแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามห้าครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามห้า โดยเลขติดบนขอให้ติดสี่ห้าหกเจ็ดนำครับพี่น้องครับ เอาถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเงินไปนำกันเด้อครับผมในงวดวันที่ หกมกราคมหกสิบแปดตำเล่าสองทุ่มครึ่งมื้อแลงนี้ครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ